ความเป็นมาของเกาะตะรุเตาต้องย้อนกลับไปถึงปีพ.ศ. 2479 เมื่อคุกกองมหันโทษที่บางขวางเริ่มคับแคบไปมาก กรมราชทัณฑ์จึงจัดหาสถานที่ที่มีภูมิประเทศที่เหมาะสมกับการสร้างทัณฑสถานแห่งใหม่ ในที่สุดปี 2481 รัฐบาลก็ได้ตัดสินใจเลือกเกาะตะรุเตาเพื่อจัดตั้งเป็นทัณฑสถานและเป็นนิคมฝึกอาชีพแรงงานโยธาของนักโทษเด็ดขาดและนักโทษผู้มีสันดานเป็นผู้ร้าย เพราะเกาะตะรุเตาเป็นเกาะใหญ่อยู่ในทะเลอันดามันติดมาเลเซีย มีภูมิประเทศที่ยากต่อการหลบหนี รอบๆเกาะเต็มไปด้วยฉลาม ในคลองมีจระเข้ชุกชุม คลื่นลมมรสุมก็รุนแรง ไม่มีเรือผ่านไปมา แปลว่านอกจากจะมีผู้คุมขังคอยดูแลนักโทษแล้ว ยังมีพวกปลาฉลามและจระเข้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้คุมร่วมด้วย คุกแห่งนี้จึงกลายเป็นที่คุมขังอาชญากรร้ายแรงที่อันตรายที่สุดในเวลานั้น มีนักโทษชุดแรกในเกาะแห่งนี้ราว 500 คน งานที่นักโทษส่วนใหญ่ได้รับมอบหมายนั้น ก็คืองานโยธาก่อสร้างทัณฑสถานแห่งนี้ ทั้งตัดถนน ตัดไม้ เพื่อนำไปแปรรูปเป็นที่พักของนักโทษ เมื่อเข้าสู่ยุคของจอมพลป.ในปี 2482 ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดินบนเกาะนี้ และได้ส่งนักโทษการเมืองที่รอดจากการโดนประหารชีวิต เช่นนักโทษในคดีสงครามกลางเมืองพ.ศ. 2476 และคดีกบฏนายสิบพ.ศ. 2478 ซึ่งมีทั้งนักการเมือง นักคิดนักเขียน ที่เคยแสดงความไม่เห็นด้วยกับคณะราษฎร รวมไปถึงทหารและเจ้านาย ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งสำคัญจำนวน 70 คนมายังเกาะตะรุเตา ในสมัยนั้นการเดินทางของนักโทษการเมืองไปสู่คุกตะรุเตาเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เพราะนักโทษถูกใส่ตรวน ต้องออกเดินทางจากคุกบางขวาง ไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงด้วยรถไฟพิเศษ เพื่อไปยังจังหวัดสงขลา จากนั้นต้องนั่งรถสองแถวไปพักที่เรือนจำจังหวัดสตูล ก่อนที่จะขึ้นเรือไปยังเกาะตะรุเตา ใช้เวลาทั้งสิ้นกว่า 2 วัน กว่าจะได้กินข้าวก็เมื่อถึงปลายทางที่เกาะตะรุเตาแล้ว ที่ทัณฑสถานบนเกาะตะรุเตา มีการแยกขังนักโทษเด็ดขาดและนักโทษการเมืองออกจากกัน โดยนักโทษการเมืองทั้ง 70 คนจะนำไปกักไว้ที่อ่าวตะโละอูดัง ส่วนนักโทษอื่นๆกว่า 2,000 คน ถูกคุมขังอย่างแออัดไว้ที่อ่าวตะโละวาว โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้คุมราว 300 คน นักโทษการเมืองจะได้รับอภิสิทธิ์อยู่บ้าง คือไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการตลอดเวลา และไม่ได้ทำงานโยธามากนัก ผิดกับนักโทษร้ายแรงที่จะต้องใส่ตรวนเหล็ก และต้องทำงานเยี่ยงทาสอย่างหนัก นักโทษการเมืองบางคนที่มีความประพฤติดี มักได้รับหน้าที่ในการช่วยเหลืองานในทัณฑสถานต่างๆ เช่น เข้าเวร ทำอาหาร เป็นต้น สภาพที่อยู่อาศัยของนักโทษการเมืองในระยะแรกนั้น เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ สร้างด้วยไม้ หลังคามุงใบหวาย ภายในเป็นห้องโล่ง ใช้เป็นที่นอน และเวลานอนจะหันเท้าเข้าหากัน นอกจากนี้ทางนิคมได้กำหนดพื้นที่เขตค่ายคุมขังนักโทษการเมือง มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ โดยมีธงแดงปักไว้ เพื่อบอกขอบเขตที่แน่นอน ซึ่งนักโทษการเมืองจะไม่สามารถออกนอกเขตได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ส่วนด้านทะเล เปิดเสรีให้นักโทษการเมืองลงอาบน้ำได้ตามใจชอบ การควบคุมดูแลเป็นไปด้วยความเข้มงวด แม้แต่การไปอาบน้ำที่น้ำตกหรือทะเล ซึ่งต้องเดินไปเป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ก็ต้องมีผู้คุมไปด้วยเพื่อป้องกันการหลบหนี มีการจัดวางเวรยามบนหอคอยตลอดแนวธงแดง หากมีการหลบหนีออกนอกเขตธงแดงก็จะถูกยิงตายทันที การลงโทษนักโทษในคุกตะรุเตา มีตั้งแต่การให้ทำงานโยธาหนักขึ้น ทั้งขุดดิน แบกซุง ลดอาหาร จับตีตรวน ให้ยืนตากแดด 10-15 วัน ถ่วงสมอบก ถูกเฆี่ยน ถูกทุบตี ขังเดี่ยวในกรงแบบสัตว์ และการขังตึกแดง ซึ่งการขังตึกแดงนั้น เป็นการลงโทษที่ถือว่าหนักที่สุด เพราะเป็นการขังเอาไว้ในห้องมืด ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยทีเดียว ส่วนการถ่วงสมอบกนั้น เป็นการตีตรวนขนาดใหญ่ที่สุด โดยผูกติดกับตัวสมอที่ทำด้วยท่อนซุงขนาดใหญ่ โซ่จะมีความยาวพอที่นักโทษจะยกท่อนไม้แบกขึ้นบ่าได้เวลาเดิน ทั้งนี้เจ้าพนักงานคุมทัณฑสถานไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับนักโทษทางการเมือง เว้นแต่กรณีมีราชการเท่านั้น จึงจะติดต่อกับนักโทษการเมืองได้ สำหรับอาหารการกินในระยะแรกๆนั้น ทางนิคมจัดทำให้กินวันละ3 มื้อ โดยมีข้าวแกงเป็นหลัก มีของหวานเป็นถั่วเขียวต้มอาทิตย์ละครั้ง แต่ในเวลาต่อมาสภาพของอาหารก็เลวร้ายเกินกว่าจะกินได้ แม้ว่าจะปรุงจากโรงครัวมาแล้ว ตามบันทึกของพระยาสุรพันธเสนี หนึ่งในนักโทษการเมืองครั้งนั้นกล่าวว่า อาหารเลวมาก รับประทานไม่ได้ เนื้อเค็มเค็มเหมือนเกลือ และมีกลิ่นเหม็นอย่างร้ายแรง ยิ่งกว่านั้น น้ำพริกก็เหม็นกะปิ เหม็นเหมือนปลาเน่า ข้าวสุกเต็มไปด้วยเม็ดกรวดและทราย เพราะปนมาเพื่อให้หนักตาชั่ง ดังนั้น นักโทษการเมืองหลายคนจึงแก้ปัญหาด้วยการจ้างครอบครัวผู้คุมทำอาหารให้รับประทานเดือนละ15 บาท และนอกจากนี้ ครอบครัวผู้คุมยังทำห่อหมก แกง และขนมมาขายนักโทษการเมืองอีกด้วย ทำให้อาหารการกินของนักโทษการเมืองดีขึ้น สาเหตุที่อาหารเลวร้ายนั้น เพราะการที่ทั่วโลกเข้าสู่สงครามในปี 2482 ทำให้การเดินเรือในเขตชายแดนในทะเล เพื่อส่งเสบียงไปยังเกาะตะรุเตาเป็นไปได้ยากขึ้น และใช้เวลายาวนาน ส่งผลให้เสบียงเน่าเสีย บางครั้งเสบียงก็ไม่มาเลยเพราะติดมรสุม อีกทั้งเพราะความแออัดของประชากรนักโทษในคุกตะรุเตา นับวันยิ่งสูงขึ้น อาหารจึงขาดแคลนอย่างหนัก เจ้าหน้าที่ทัณฑสถานเองก็ลำบากแสนเข็ญ อาหารที่ขนมาจากแผ่นดินใหญ่ก็ขาดแคลน จึงต้องปลูกผักและตีอวนหาปลากินเอง เพื่อหนีจากการอดตาย นักโทษการเมืองซึ่งเป็นนักโทษชั้นดีบางส่วน ได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ จึงได้รับอนุญาตให้ออกไปล่าสัตว์ในป่าทำเกษตรกรรม เพื่อมาประกอบอาหารบรรเทาความหิวโหย ผลของการกระทำดีส่งผลให้ได้รับการลดหย่อนโทษ อนุญาตให้ปลูกกระท่อมส่วนตัวได้ หนึ่งในนักโทษการเมืองที่ถูกจำคุกอยู่ที่เกาะตะรุเตาเวลานั้นคือ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากร พระเชษฐาของพระองค์เจ้าบวรเดช หม่อมเจ้าสิทธิพรทรงมีความรู้ด้านการเกษตร และทรงสนพระทัยในเรื่องการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไร่เป็นพิเศษ เมื่อมาติดคุกที่เกาะตะรุเตา ท่านชายก็ทรงชักชวนเพื่อนนักโทษการเมือง ช่วยกันทำการเกษตรเพื่อบรรเทาความหิวโหยของนักโทษบนเกาะ ร้อยเอกขุนสิริโยธิน มีความสามารถในการทำปาท่องโก๋ด้วยแป้งมัน ทำแยม ทำเค้ก รวมทั้งทำซอสและมายองเนส และยังมีเวลาทำสบู่ด้วย ส่วนนายทไงสุวรรณทัศน์สามารถประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เช่นนาฬิกาแดด ซึ่งใช้ได้ดีมาก ยกเว้นในฤดูฝน นายหลุยส์คีรีวัฒน์กลายเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสในหมู่นักโทษ ส่วนพระยาจินดาจักรรัตน์และขุนสารพีพิชิต กลายเป็นอนุศาสนาจารย์ คอยน้อมนำคำสอนของพระพุทธศาสนามาเตือนสติให้กับนักโทษ นักโทษคดีกบฏนายสิบอีกหลายคน ต่างเอาเวลาว่างสานตะกร้าหวายอย่างปราณีต จนสามารถส่งขายนอกคุก หาเงินมาเลี้ยงปากท้องนักโทษด้วยกันได้ บุคคลที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง ที่เคยเป็นนักโทษที่เกาะตะรุเตา คือนายสอเศรษฐบุตร ซึ่งเคยเป็นปลัดกรมองคมนตรี สังกัดกรมราชเลขาธิการในราชสำนัก นายสอเศรษฐบุตรมีความรู้เรื่องการทำขนมปังอย่างดี ได้ทำขนมปังและโดนัทจากเตาอบที่ประกอบขึ้นเอง ตอนนั้นนายสอเศรษฐบุตรถูกจับ เพราะถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับนายหลุยส์คีรีวัฒน์ในการโปรยใบปลิวต่อต้านช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ระหว่างถูกจองจำที่บางขวาง นายสอใช้เวลาว่าง และทักษะที่ได้ร่ำเรียนมาจากทุนเล่าเรียนหลวงของรัชกาลที่ 7 ริเริ่มเขียนพจนานุกรมอังกฤษไทย เมื่อมาติดคุกที่ตะรุเตา นายสอเศรษฐบุตรมีเวลาเขียนต้นฉบับพจนานุกรมจนเสร็จในกระท่อมส่วนตัว และลักลอบส่งต้นฉบับออกมาตีพิมพ์นอกเรือนจำ ผ่านทางมารดาที่เดินทางเข้ามาเยี่ยม จนได้ความนิยมยกย่องทั่วประเทศว่า เป็นพจนานุกรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา ว่าชีวิตในคุกตะรุเตาจะไม่ได้เลวร้ายไปเสียหมด เพราะทุกคนสามัคคีกัน เพื่อให้ผ่านวันเวลาที่ขมขื่นไปได้ แต่อิสรภาพย่อมสำคัญเสมอ ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ประกอบกับความยากลำบากในการดำรงชีวิต ไม่นานนัก นักโทษการเมืองกลุ่มหนึ่ง ยอมเสี่ยงตายหนีเพื่อแลกอิสรภาพ นำโดยพระยาสราภัยพิพัฒน์พร้อมกับพวกอีก4คน ได้แก่พระยาสุรพันธ์เสนี ขุนอัคนีรัฐการ นายหลุยคีรีวัฒน์และนายชแลมเลี่ยมเพชรรัตน์ ทั้งหมดได้เตรียมการหลบหนี โดยศึกษาเส้นทางหลบหนีมาเป็นอย่างดีว่า เกาะตะรุเตานั้นอยู่ฝั่งทะเลอันดามันใกล้เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียมาก จึงตัดสินใจติดสินบนชาวบ้านบนเกาะราว 5,000 บาท เพื่อช่วยจัดหาเรือเตรียมหลบหนีออกจากเกาะตะรุเตา ในที่สุดเดือนตุลาคม 2482 เวลาประมาณ 5 ทุ่ม นักโทษทั้ง 5 คนได้ตัดสินใจหลบหนี โดยอาศัยแสงจันทร์นำทาง ฝ่าธงแดงไปยังชายหาด และเสี่ยงว่ายน้ำในทะเลที่เต็มไปด้วยฉลาม เพื่อลอบเร้นไปยังจุดจอดเรือใบที่ชาวบ้านแอบจอดไว้ให้ เมื่อขึ้นเรือได้สำเร็จ ก็อาศัยความมืดพายเรือไปยังเขตน่านน้ำสากล แล้วจึงอาศัยแอบขึ้นเรือชาวบ้านไปยังเกาะลังกาวีของมาเลเซีย การหลบหนีครั้งนั้นสำเร็จ ทั้ง 5 คนจึงได้ขอลี้ภัยการเมืองที่นั่น ผลพวงจากการหลบหนีครั้งนั้นทำให้นักโทษทั้งหมดที่เหลืออยู่ ถูกคุมขังเคร่งครัดมากขึ้น ทำให้ต้องอดมื้อกินมื้อ เผชิญกับความอดอยากหนักขึ้นไปอีก ในปี 2483 เกิดโรคระบาดขึ้นทั่วเกาะตะรุเตาหลากหลายโรค เช่น ไข้มาลาเรีย โรคผิวหนัง และโรคบิด แต่แพทย์ประจำทัณฑสถานก็ยังมียาเพียงพอ สามารถช่วยเหลือนักโทษให้รอดตายอยู่ได้ เช่นในกรณีของหม่อมเจ้าสุปรารภกมลาศ เกิดประชวรหนักด้วยโรคไข้มาลาเรียขึ้นสมอง อาการหนัก แต่ผู้ช่วยพยาบาลได้เอายามาฉีดให้จนทุเลา ส่วนกรณีร้อยตรีน้อมเพ็ญกุล ป่วยหนักด้วยโรคเดียวกัน มีอาการเป็นๆหายๆอยู่นานถึง 6 เดือน แต่โชคดีที่หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากร ทรงเมตตาประทานโอสถในส่วนของท่าน ให้ผู้ช่วยพยาบาลฉีดให้ อาการจึงทุเลาลง ต่อมาอาหารและยารักษาโรคหายากมากขึ้น แถมพัสดีบางคนคิดไม่ซื่อ แอบกักตุนอาหาร ยา วัสดุเครื่องใช้ เพื่อขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตนเอง ยิ่งทำให้ชีวิตของนักโทษเดือดร้อนมากขึ้นไปอีก ปี 2484 ความหิวโหยทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะข้าวสารจากเดิมที่เคยมาช้า เวลานี้แทบจะไม่มีให้กินแล้ว เพราะรางรถไฟจากเมืองหลวง ถูกทำลายจากไฟสงครามมหาเอเชียบุรพา นักโทษเริ่มขาดแคลนเครื่องอุปโภคพื้นฐาน ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าจะใส่ สัตว์ป่าอย่างกระจงที่นักโทษไปล่าได้ก็มีน้อยลงมาก ส่งผลให้ต้องจับสัตว์อย่างสุนัขข้างถนนมากินแทน นักโทษหลายคนตัดสินใจลักขโมยอาหารและยารักษาโรค จนถูกผู้คุมยิงตายก็มีไม่น้อย ความหิวโหยส่งผลให้สภาพทั่วทั้งเกาะกลายเป็นดินแดนคนเถื่อน ฆ่ากันเพื่อแย่งอาหาร อีกทั้งยังมีเคราะห์ซ้ำคือเกิดโรคมาลาเรียระบาดซ้ำ นักโทษส่วนใหญ่บนเกาะอยู่ในภาวะติดเชื้อ และมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้มากถึง 700 คน วันเวลาผ่านไปถึงปี 2486 ในที่สุด นักโทษการเมืองที่เหลือรอดชีวิตอยู่ก็ถูกย้ายอีกครั้ง โดยให้ไปจำคุกบนเกาะร้างในอ่าวไทยชื่อเกาะเต่า ส่วนสาเหตุที่ต้องย้ายนักโทษการเมืองไปที่เกาะเต่านั้น เชื่อว่าเพื่อป้องกันทหารอังกฤษจากเกาะลังกาวี ชิงนักโทษการเมืองฝ่ายต่อต้านคณะราษฎรหลบหนีไปมาเลเซีย แต่ก็มีการสันนิษฐานกันอีกว่า โทษของนักโทษการเมืองนั้น แม้ทางการตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เมื่อได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษในวาระพิเศษต่างๆ เหลือโทษอีกเพียง2 ปีเศษ ซึ่งหากพ้นโทษมีชีวิตรอดกลับไปได้ อาจเป็นเสี้ยนหนามต่อรัฐบาลจอมพลป.ได้อีก จึงหาเหตุให้ตายที่เกาะเต่า ชีวิตการเป็นนักโทษการเมืองที่เกาะเต่านั้นแย่กว่ามาก เพราะไม่มีน้ำสะอาด และยังต้องทำงานโยธากรรมกรตลอดเวลา ทั้งตัดไม้ สร้างถนน เครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเสื้อผ้า อาหาร ยา หรือแม้แต่เงินทองที่ญาติส่งมาให้นักโทษการเมือง ล้วนถูกยักยอกสาบสูญ จดหมายจากญาติก็ไม่ถึงมือนักโทษเหมือนเคย ผลของการออกไปทำงานกรำแดดกรำฝนอย่างหนักทำให้นักโทษการเมืองซึ่งไม่เคยทำงานหนัก มีสภาพร่างกายที่ผ่ายผอม อ่อนแอ และขี้โรค เพียง6 สัปดาห์แรกที่ย้ายไปเกาะเต่า มีนักโทษการเมืองต้องเสียชีวิตไปถึง6 คน ในระหว่างที่ความตายกำลังคุกคามนักโทษการเมืองบนเกาะเต่าอยู่นั้น หม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตน์และดร.โชติคุ้มพันธ์ ซึ่งต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่ในเรือนจำบางขวาง ด้วยคดีกบฏ 18 ศพเมื่อปี 2481 ถูกรัฐบาลมองว่าเป็นบุคคลประเภทหัวแข็ง อาจจะเป็นเสี้ยนหนามแก่รัฐบาลได้ ทางราชการจึงได้มีคำสั่งเนรเทศบุคคลทั้งสอง ให้มาร่วมเผชิญความยากลำบากบนเกาะเต่าในฐานะนักโทษการเมือง เมื่อทั้งสองเห็นสภาพของนักโทษบนเกาะเต่า ทำให้เขาตกใจแทบสิ้นสติ เพราะมันคือสภาพของนรกบนดินอย่างแท้จริง แทบทุกคนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แววตาอิดโรย ผ้าผ่อนหลุดรุ่ย มีสภาพใกล้ตายเต็มทน นักโทษใหม่ทั้งสองสำนึกทันทีว่า ตนถูกส่งไปลงนรกร่วมกับนักโทษการเมืองพวกนี้เสียแล้ว ท่ามกลางความตายที่อยู่ตรงหน้า นักโทษคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ความสุขเดียวของแต่ละวัน คือการได้เฝ้าดูพระอาทิตย์ตกลงสู่ทะเล มันช่างสวยงามจับใจ ทะเลเปลี่ยนเป็นสีม่วงชมพูตัดกับท้องฟ้าสีคราม ตลอดเวลานับแต่วันที่คณะราษฎรได้กระทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นราชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญ มาจนกระทั่งยุคเรืองอำนาจของจอมพลป.พิบูลสงครามในปี 2482 ดูเหมือนว่าประชาธิปไตยที่คณะราษฎรเคยให้คำมั่นสัญญาเอาไว้กับรัชกาลที่ 7 นั้น กลับห่างไกลจากพระราชปณิธานขององค์บูรพกษัตริย์ ที่ต้องการให้ปวงชนชาวไทยได้มีสิทธิเสรีภาพเป็นของตนเอง การปกครองของกลุ่มคณะราษฎร ซึ่งผลัดกันขึ้นมาบริหารประเทศนั้น กลับเต็มไปด้วยโลกอุดมคติที่หยิบยกทฤษฎีต่างชาติมาใช้ โดยปราศจากความเข้าใจที่ถ่องแท้ อีกทั้งยังบริหารด้วยความทะนงตน ชิงดีชิงเด่น โดยขัดความเห็นอกเห็นใจประชาราษฎร ซึ่งก่อให้เกิดความเกลียดชัง พอกพูนส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้ง รังแกกัน อันเป็นบาปไม่รู้จบ อีกทั้งการใช้อำนาจทางการเมืองพิเศษ กำจัดผู้คนที่เห็นต่าง โดยกล่าวหาเป็นกบฏ อีกทั้งตั้งศาลพิเศษ ไม่มีทนาย ไม่มีการอุทธรณ์ จนเกิดการประหารชีวิตทันทีถึง 18 ศพ ทั้งการปกครองที่บังคับให้ประชาชน ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของผู้นำ แสดงให้เห็นว่า ระบอบที่คณะราษฎรได้ออกแบบกันมานั้น กลายเป็นเผด็จการเสียยิ่งกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชใดๆ เพราะแม้ในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งเคยจับกุมกบฏที่คิดเปลี่ยนแปลงการปกครอง ด้วยการลอบปลงพระชนม์พระมหากษัตริย์ แต่พระองค์ยังทรงพระเมตตาให้ลงโทษเพียงแค่จำคุกเท่านั้น นี่คือหนึ่งในความยืดหยุ่นของรัชกาลที่ 6 ตามหลักราชการ 10 ประการ ซึ่งพระองค์เคยพระราชทานเอาไว้ให้แก่ข้าราชการ แต่คณะราษฎรกลับหลงลืมเสียสิ้น ในอดีต คณะราษฎรเริ่มต้นจากการรวมตัวกันของกลุ่มนักเรียนนอก ซึ่งมีเจตจำนงในการเปลี่ยนแปลงประเทศ โดยดึงอำนาจการปกครองให้มาเป็นของประชาชน แต่ห้วงเวลาที่ผ่านมา อำนาจสิทธิ์ขาดของประเทศ กลับตกอยู่แต่ในวังวนนักปฏิวัติเพียงไม่กี่คน และยังเสริมอำนาจให้ตัวเองมากขึ้น ประชาธิปไตยที่คณะราษฎรได้กล่าวอ้างกันมาตั้งแต่พ.ศ. 2475 กลายร่างเป็นระบอบเผด็จการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ และดูเหมือนจะไม่มีความหวังใดๆ ในการคืนอำนาจประชาธิปไตยสู่ประชาชนอย่างแท้จริง แต่ใครจะคาดคิดว่าเปลวไฟแห่งสงครามโลกครั้งที่สองที่ใกล้เข้ามา จะกลายเป็นจุดพลิกผันชะตากรรมของประเทศครั้งใหญ่อีกครั้ง